เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่สอบสวนตรวจคัดกรอง โรคโควิด -19 ในกลุ่มนักเรียนโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำคณะผู้บริหารรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดเพื่อทำการสอบสวนตรวจหาโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในกลุ่มนักเรียนโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายนพพรใจเที่ยงรองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดนำคณะครูพร้อมโค้ชและนักเรียนร่วมให้การต้อนรับพร้อมรับการสอบสวนตรวจคัดกรองหาโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทางคณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลได้มีการตรวจเยี่ยมพร้อมกล่าวมอบนโยบายและให้กำลังใจแก่คณะครูพร้อมโค้ชและนักเรียนอีกทั้งทางคณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดได้มอบสิ่งของอาหารน้ำดื่มและหน้ากากอนามัยให้กับคณะครูโค้ชและนักเรียนด้วยทางคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดได้มีความห่วงใยในสุขภาพและความเป็นอยู่ของทางคณะครูโค้ชและนักเรียนในช่วงที่มีการแพร่ระบาดจากผลกระทบโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอแม่สอดเกรงจะกระทบต่อการศึกษาเล่าเรียนและการฝึกซ้อมกีฬาของนักเรียนในวันนี้ทางคณะผู้บริหารนายกเทศมนตรีรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดเพื่อทำการสอบสวนตรวจหาโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในกลุ่มนักเรียนโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดดังกล่าว